สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็ขับรถขึ้นไปเทิงเขาเนาะพี่น้องเนาะ ไปหาชมวิวธรรมชาติ ไปหากินกาแฟร้านอาหารเทิงเขาเนาะมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ เขาสิไปนี่ก็คือภูเขาเคียนทาลทางไปเกียเซาเนาะพี่น้องเนาะ ระหว่างข้างทางก็ให้พี่น้องชมภาพชมวิว นั่งรถชมภาพชมวิวไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ข้างทาง เป็นภูเขา เป็นป่า เป็นบ้านบนเขา เป็นชาวไร่ชาวนา แต่ว่าก็มีอันนี้พี่น้อง มีร้านอาหารเทิงเขา อยู่สูงปานใดก็มี บ่ได้ว่าบ่มี มีเบิด ร้านอาหอกร้านอาหารบนขอกบนเขาเนาะ ว่าแต่มีหนทางรถไปฮอด ว่าแต่มีหม่องคนไปย่าง ว่าแต่มีอันนี้ มานำกันพี่น้องสามคน ผัว ลูกสะใภ้ แม่ยาย มานำกัน <laughs> นี่ล่ะพี่น้อง หนทางไปก็ได้ ทางขึ้นเขา ขึ้นโคก ขึ้นดอย บ้านเมืองเขาเจ้าเนาะพี่น้องเนาะ ดีที่ว่ามันเขาสูงอันปานใด โคกปานใด สูงปานใด ไกลๆปานใดจั่งซี้ มันก็มีหนทางเนาะพี่น้องเนาะ มีถนนหนทางไปได้เบิด มันก็เลยสะดวกสบาย บัดนี้พวกคนเขาเจ้าความคิดดี เขาเจ้าก็ แต่กี้บ้านมันเป็นหม่องบ้านชาวไร่ชาวนา เลี้ยงงัวเลี้ยงหยังแม่นบ่ พอเขาเจ้าเลิกเลี้ยงงัวเลี้ยงนั่น เขาเจ้าก็ไปปรับปรุงตกแต่งข้างใน ก็ไปเปิดเป็นร้านอาหารพี่น้อง พอหน้าหนาวคนขึ้นไปหาเล่นสจอกสกี คนก็ไปพักอยู่เทิงหั้น ก็ไปนอนอยู่เทิงหั้น ก็มีร้านอาหาร ร้านกาฟอก ร้านกาแฟเทิงเขาเนาะพี่น้อง ถ้ายามฤดูร้อน เขาก็เปิดคือกันพี่น้อง เป็นซัมเมอร์แฟเรียนคือกัน เขาก็ไว้ให้คนนั่นไปย่างขอกย่างเขา ก็แวะดื่มกาฟอกกาแฟ กินข้าวกินน้ำ หรือสินอนเทิงพุ้นค้างคืนก็ได้จั่งซี้พี่น้อง มันก็ดีอีกอย่างหนึ่งพี่น้อง เบิ่งเอาเนี่ย ภาพประมาณนี้ วิวประมาณนี้ล่ะ เทิงเขา แต่ว่าหั้งมีร้านอาหอกร้านอาหาร มีอันโรงแรมเนาะ เขาเจ้าเอิ้นโรงแรมเนาะ โรงแรมย่อมๆ ให้คนได้นอนค้างคืนได้จั่งซี้พี่น้อง ลางเทื่อผู้ใดอยากขึ้นไปแบบว่าค้างคืน จักคืนหนึ่งสองคืนจั่งซี้ เขาเจ้าก็สิมีห้องมีหยังให้เช่าให้พักให้นอน แล้วก็มีร้านอาหารให้กินข้าวกินน้ำเนาะพี่น้องเนาะ พอนอนค้างคืนแล้วตกยามเช้ามาก็ เขาเจ้าก็พากันไปย่างต่อจั่งซี้นะพี่น้อง ไปย่างต่อ ไปชมบอกชมวิวธรรมชาติ ย่างเขาจั่งซี้แหมพี่น้อง แบบว่าออกกำลังกายไปนำ ชมวิวไปนำ พวกมักขี่จักรยานก็จักรยาน พวกมักย่างก็ย่างขึ้นรถเมล์แล้วก็ไปลง แล้วก็ไปย่าง ย่างไปแล้วมันค่ำ คันบ่ทันอยากกลับบ้าน เขาเจ้าก็นอนโรงหลอกโรงแรม โฮโตกโฮเทลไปพี่น้อง โฮเทลอีหยังก็อยู่เทิงป่าเทิงเขานั่นล่ะพี่น้อง เทิงร้านอาหารนั่นล่ะ มีครบเบิดซุแนว ก็สะดวกสบายอยู่ ถึงว่าสิเป็นป่าเป็นเขาก็ได้ แต่ว่าทางขึ้นมาก็ไกลพี่น้อง เบิ่งเอาโลดพุ้น หนทางขึ้นมาก็ได้ มื้อนี้โซเฟอร์เพิ่นใจดีเพิ่นก็เลยพามาทางอันนี้อีกจักหน่อย ซุเทื่อคันมื้อใดเพิ่นขี้คร้านเพิ่นก็พาไปเลาะอ้อมแอ้ม เลาะร้านใกล้ๆนั่นล่ะ ใกล้ๆแถวบ้านเพิ่นนั่นล่ะ ร้านกาแฟแถวนั้นล่ะ มื้อนี้เพิ่นหมั่น เพิ่นก็เลยพาขึ้นมาไกลจักหน่อย มาเทิงโคกเทิงป่าเทิงดอย <laughs> บ้านเขาเจ้า เมืองเขาเจ้านะพี่น้อง อันข้างทางที่กำลังเห็นนั่น สีอันเขียวๆ แล้วเหลืองๆ เอิ่มเติมนั่น คือต้นสนเนาะพี่น้อง ต้นสนต้นไม้ ใบไม้อ่อนมันกำลังอันถืกแดด กำลังสิเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวเนาะ มันก็สิออกมาประมาณสีเหลืองอ่อยๆ จักหน่อย แต่ว่ามันบ่แม่นใบไม้แห้ง เป็นใบไม้เริ่มมันถืกแดด เริ่มได้รับวิตามิน ก็สิออกมาเป็นสีเขียว ก็จักหน่อยก็สิเขียวไปเบิด ภูเขาก็สิงาม